เตะแม่งเหี้ย มองทำไมไม่เคยเห็นคนล่ะ ชุบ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 อืม ฉันเพิ่งฆ่าคนคนหนึ่งมาน่ะนะ
อะไรอะไรทำไมอย่าอย่ากูมา
เอ้ยอ้า อ้า อ้า อ้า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 ไม่โคตรขำเลยว่ะ ดูภูมิใจมากไอ้สัตว์แต่ว่าวันคริสต์มาสน่ะมันกลับมาแล้ว ดีโมมี่มึงเสร็จกูแน่ไอ้เหี้ย โคตรบูบูอะไรวะอะไรวะมึงมันตัวตัวกูปะฮะ แต่ว่าฉันมีข้อเสนอที่มันดีกว่านั้นนะแล้วมึงจะไปกูกูฆ่าตัวตายได้สัตว์แล้วมันจะเอาอะไรไอ้สัตว์มึงไปดิไปดิไอ้สัตว์ไปทำดิไอ้เหี้ยกูรีบไป อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันได้ผลนี่หว่า เมอร์รี่กินมาด กินมาด เบอร์รี่กินมาเอออะไรวะโอเคสัตว์มงกี้กูเจอตัวมึงแล้วไอ้สัตว์อ๋อไม่ ชิบหายมึงเจอตัวกูได้แหละกูรีบไปดิโอ้โอ้เฮลโอ้โหโอ้เฮลอะเฮลโอ้ ไอ้เชี่ยกูฟิลเปิดวะมันหมายวะมึงมาดิมึงเปิดดิวะเปิดจ้าวะมึงเปิดจ้าวะหาเหี้ยไอ้ไอ้สัตว์ อ่ะขอโทษนะมักกี้กูไม่มีตังค์เลยอะ ช่วยกูเถอะกูขอร้อง
กูก็จะฆ่ามึงและตอนนี้เลยอ่ะ มึงกล้าดีไงฮะ ไอ้สัตว์ไอ้ motherfucker เฮีย
เพื่อนเอ๋ยหืมอะไรวะ ดูนะครับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยังไม่เลิกล่ากูอีกเหรอ
กูจะฆ่ามึง โอเคเป็นไงบ้างเด็กๆกับของที่ลุงให้มาเนี่ย
ใช่ครับลุงปืนนี่มันดีมากแล้วมีดก็คมสุดๆด้วยเลยครับลุงแล้วระเบิดผมก็ชอบด้วยครับ
เออ เอ อ ไอ้จูน้อย <laughs> ตบแม่ง
เออไอ้มิกกี้มึงฆ่าลูกกูมึงตาย
เสือกไปปืนลูกโซ่ทำเป็นห้าวไอ้สัตว์เตะแม่งไอ้เหี้ยอืมเรียบร้อยเฮ้ย อ้าวอยู่ได้พวกเรา
กูมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเออเออหลบไปดิ
เฮ้ยกูโดนขยี้
มึงก็ไปคนเปิดกระป๋องดูดแม่งไอ้สัตว์กัดแม่งไอ้เหี้ย
โอ้ก็โดนมันกระโดดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจู่ๆก็โดน
ฮาร์ดช่วย
ว่ากูหายไปไหนวะเนี่ย
ไอ้จุ๊บมานี่ดิไอ้จุ๊บเกาะแม่ง
จะก็เดี๋ยวกูตายเลย
นี่ไง
อ้อ
นี่ไงไอ้เหี้ยไอ้จุ๊บอืม
กลายเป็นแมวไร้ขนเลย
เรียบร้อย
เฮ้อ
ตีไหนเฮ้ยไอ้จุ๊บ
เฮ้อจู่ๆก็เผา
เผาแม่งนี่นี่ขุดขุดนี่ไงเฮ้ยสกปรกว่ะไอ้จุ๊บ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 อืมเรียบร้อยไอ้จุ๊บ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 เอ๊ะ
อะเฮ้อ เฮ้อจู่ๆก็โดนถีบอะเฮ้อ โอ้ยทำอะไรที่รัก เฮ้อเกี่ยวเหี้ยอะไร
อืม เอ๊ะไอ้จุ๊บเอาตังค์มาให้กูเอาตังค์มาให้กู
ชิบหายจู่ๆว่าครับอะเฮ้อ
ลวกใช้นักไอ้เหี้ยเออ
มันอยู่ตรงนั้น
กูจะหาไอ้เหี้ย
เอามันไปพวก
ซาต้าช่วยผมด้วย ซาต้าครับ โอ้มอกกี้เป็นเด็กดีตอนนี้กูจะแจกของที่มึงอยากได้แน่นอนลูกตะกัวไงไอ้สัตว์วันนี้กูจะช่วยจากวันคริสต์มาสและกูถูกมัมมี่จ้างมา
ปรีดเลย
โมมี่อย่างนั้นเหรอใช่แล้วสัตว์มักกี้กูจะฆ่ามึงและจะช่วยคริสต์มาส
มึงแดกลูกตะกรวดคนแรก นั่นไงเหี้ยเจอตากูอยู่นั่นแหละกูรำคาญไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนั้นได้ตั้งแต่แรกมึงไม่ทำวะ ท่านหญิงครับผมไม่อยากทำงานต่อแล้วครับผมเริ่มเบื่อแล้วครับนะไอ้เหี้ยมึงทำต่อไอ้สัตว์ไม่ก็ฆ่าตัวตายไอ้กูทำจริงด้วยไอ้เหี้ยกูจะเยอะครับคุณแป๊บเดียวครับเอาเฮ้ยเอาแต่ไม่กลายเป็นปลาเฉยเลย เอาไม่มักกี้ เอาไม่มึงมึงมึงต้องทำอย่างนั้นกูจะฆ่าตัวตายเลยไอ้เหี้ยกูทำจริงนะไอ้สัตว์ทำมันดิฮะมึงว่าไงนะกูบอกมึงทำไง เอากูกูเอาจริงนะ ทำมันดิ อา อา มันก็ลองทำให้กูเห็นดิว่ามันจะฆ่าตัวตายจริงๆไอ้สัส
ฉันฆ่าตัวเองไม่ได้แต่กูฆ่าไม่ได้ว่ะ
ชิบรับได้ว่ะอ้าวไอ้เหี้ยได้ไงวะ
โอ้ไม่หยุดการกระทำของเจ้าสมักกี้
Jesus Christ
ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายคนบริสุทธิ์เด็ดขาด
จัดการปิ๊บ
การหยุดแก การกระทำสุดชั่วร้ายของแกต้องถูกฉันหยุด <laughs> และตอนนี้ฉันจะเป็นคนหยุดแกซะ
ต่อยหน้าแม่ง แม่งพระเจ้าไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยได้เวลาคริสต์มาสแล้วโอ้ไม่โอ้เหี้ยไม่ประทานมึงยิงยาวนี่แน่
เฮือ เฮือ
มานี่ดิสัตว์
โอ้ไม่เมื่อกี้มันไม่ใช่เรื่องตลกใช่ไหมกูขอร้องละ
ได้เวลาแห่งการเสียบไฟนี่แน่ มึงนี่อยู่ตรงนั้นอ่ะกูจะตามไปถึงบ้านมึงถ้ามึงไม่กดติดตามคนภาคอ่ะไอสัตว์